หลังจากเกมปิดไปเกือบจะ1อาทิตย์ คุณผู้ชมครับ เรากลับมาแล้ว เย้อันนี้เรามีอยู่อีก150,000แต้ม 158,000 ตัว secret ต้องมาละปาจัดเลยครับได้กี่ลูก อ่ะโอ้มันเต็มที่500ลูกเหรอแล้วงั้นเราก็จะเริ่มเปิดทีละ500ใช่ไหมลุยเลยละกัน500แรกไปก่อนเลยโอ้ติ้ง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 เอา ขอตัว secret ขอตัว secret ได้ไหมครับเฮ้ยเมื่อกี้ legend โผล่อะ เฮ้ยยูโรมา เหลือแค่ตัว secret ครับกดจนมือเมื่อยกดจนเมื่อยมือกดจนมือจะเป็นตะคริว secret อยู่ไหน secret จ้าโอ้ยนาง500ลูกนี่มันนานขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยโอ้กดมาได้ไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้นึกอ้างอิงจากเวลาที่อัดคลิปนะครับเรากดมา5นาทีแล้วนะมันเลยจะหมดวะ
เฮ้ยเอาหมดเลยไหนดูซิเราไม่น่าได้นะเนี่ย ทำไม remodel มามันดูกากกว่าเดิมวะผมก็ปรับภาพสุดแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันดู มันดูกากกว่าเดิมอะอะไรวะเนี่ยผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมทำไมภาพมันดูดินน้ำมัน
ขอภาคแทรกนิดนึงนะครับคือก่อนหน้านี้เราเปิดไป 500-600 ลูกแล้วมันยังไม่ drop ตัว secret มาให้เราเลยถ้าคลิปนี้ก็ยังไม่ได้อีกก็น่าจะงอมมากๆเลยนะครับไปลุ้นกันดีกว่าว่าได้ไหมนะ
เราได้ยูโนมานะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ตัว secret เลยขอรีเกมก่อนแหละโอเคผมรีเกมแล้วมันก็ยังดูกากเหมือนเดิมเลยว่ะทำไมตัวมัน ไปครับอีก500ลูกไม่ได้ก็ ไม่รู้จะ ไม่ เฮ้ยแต่ละเว้ย ในที่สุดนะครับเราก็ได้สักที <coughs> แต่ยังเปิดไม่หมดเลยอ่ะขอเปิดให้หมดก่อนนะ เรียบร้อยครับหลังจากเราใช้แต้มจนหมดเกลี้ยง <laughs> เราก็ได้ trait reroll มาทั้งหมด357นะครับรวมจากโค้ดด้วยนะฮะมันมีโค้ดตอนกลับมาเปิดใหม่เนี่ยจากเกมมันหายไปหลายวันก็ได้แจก reroll มาเยอะนะครับแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราได้ยูโอ้ my god เราได้ยูโนมาเยอะมากนะครับเยอะมากๆเแถมบันนี่มาแค่ตัวเดียวด้วยนะยังดีนะที่มันมาไม่มานี่งอมจัดเลยงอมแน่นอนแหละเดี๋ยวเรานะครับจะทำการสุ่ม trait ให้บันนี่นะครับทำให้เกมกู lag จัง357 reroll ต้องมีสักอย่างแหละ โอ้โห soft lens ผ่านไปต่อหน้าต่อตาแม่รู้สึกว่าเหมือนเขาจะปรับมาให้มันสุ่มเร็วขึ้นนะครับสำหรับคนไม่ได้เติม pass ไม่ใช่ pass สิไม่ได้เติม game pass นะครับดีละนะฮะดีขึ้นมากโขเลยนะครับสำหรับสายฟรีอย่างเรานะครับอุ้ย duplicator มันผ่านไปต่อหน้าต่อตาแต่จริงๆสุ่มแบบปกติผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่าผมไม่รีบครับผมชิวกาอยู่แล้ว เฮ้ยเอาลืมเปิดไมค์เขาบอกว่าบันนี่ตัวนี้นะครับเราได้ duplicate มานะฮะมันมีโอกาส 20% เนี่ยที่จะ stun unit ฝั่งตรงข้ามนะครับไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามดิ stun ศัตรูเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับผมยิ่งเราปล่อยมาเยอะเนี่ยมันก็จะมีโอกาส stun เยอะมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะได้มีหลายตัวแล้วก็จะไปปึ้ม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 แล้วก็จะมีโอกาส stun มากขึ้นเพราะมันปล่อยหลายตัวยังไงล่ะตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ายูโนะเนี่ยมันเก่งหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมไป search ใน Google แป๊บเหมือนยูโนะนะครับจะเป็นตัวแช่แข็งบอสนะครับซึ่งมันมีประโยชน์ต่ออีเวนต์ตอนนี้นะครับแล้วก็ trait ที่มันจะเก่งเนี่ยก็คือ Duplicator ไม่ก็ Capitalist นะครับถ้าเกิดว่าได้ 0.1 มามันก็ค่อนข้างที่จะกากแล้วนะไปหาต่อ อุ้ย 0.1 ผ่านไปครับแต่จริงๆ เราก็ไม่ได้อยากได้ที่ยูโรเท่าไหร่ เพราะมันกากเลยแหละพูดตรงๆ <laughs> โอ้ Capitalist ผ่านไปจริง Capitalist ก็ได้นะ แต่ถ้า Duplicator มานี่ดีมากจะดีที่สุดเลยสักลุงเธอ สักลุงเธอ ไม่เอาเซราฟอ่ะโอ้ย สวย ได้ อันนี้ได้ครับเย้พอแล้ว อันนี้พอแล้วสวยเราเหลือ reroll ไว้เล่นแล้วในเกมผมงี้เกม lag เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เกมมัน lag อะไรครับเนี่ยเราเอา Bunny Girl ย่อยสลายไปให้หมดเลยแล้วกันนะฮะเราเก็บไว้ตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับตัวอื่นนี่ขอไปก่อนเลยยูโนตัวอื่นนี่ต้องย่อยไหมเนี่ยไม่น่าจะต้องนะย่อยแค่ Bunny Girl ก็พอครับเกมนี้ย่อยได้เวลน้อยมากครับโห <laughs> บวกน้อยน้อยอ่ะบวกไปครับไว้ประจำสัปดาห์ก็เก็บมาให้หมด Sting Demon นี่มันเปลี่ยนโมเดลเป็นอย่างนี้แล้วเหรอเนี่ย ตอนนี้ trade เราก็รุ้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็จะมีในส่วนของ Sting Demon นะฮะที่ได้เป็น Capitalist นะครับมันกดดูตัวได้ป่าวะดูไม่ได้ช่างมัน แล้วใส่เกียร์ให้ก่อนนะครับ ไปหมวกต่อไปครับเป็น S นะครับที่ได้ Capitalist เหมือนกันนะครับผมใส่หมวกครับแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้ ต่อไปเป็น Bunny ครับที่ได้ Duplicator มาเพิ่งเคยได้ครั้งแรกในชีวิตนะครับก็ใส่เกียร์ให้มันครบๆไปเลยนะฮะนี่-10นะครับแล้วก็อันนี้ไปอีกเป็นเกียร์เซตแดงฮะเกียร์ฟรีที่ได้จากกิจกรรมนะครับผมนี่เหมือนกันใส่ให้หมดฮะรองเท้าผมชอบรองเท้าสุดแล้วในบรรดาของพวกนี้นะครับเพราะรองเท้ามันได้หลบนะฮะคือผมมีปมอย่างหนึ่งเว้ยอันตัวเรานั้นอยากที่จะได้มาดาระมากๆ แต่มันยังไม่เคยจะ drop ให้เราเลยนะครับผมก็เลยยังเซ็งๆอยู่ <laughs> อุ้ยผมยังไม่มีกุญแจยังไม่ได้สุ่มไอ้นี่เลยยังไม่ได้สุ่ม stat line ผมเพิ่งเห็นนะครับว่าบันนี่ของเราเนี่ยใช้เวลาปล่อยตัวค่อนข้างจะนานมากเลยนะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้อีโวไงผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับว่าของอีโวมันใช้อะไรนะลิ้นพันหมดแล้ว
ก่อนจะดูคลิปต่อนะครับขอโฆษณาแป๊บนึงนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเองขอร้องดูก่อนนะ
ทุกคนเบื่อหรือไม่กับการที่ต้องมาเปิดคอม AFK เกมไว้ 24 ชั่วโมง เปิดทีก็ค่าไฟพุ่งกระฉูด วันนี้ผมมีทางออกให้ทุกคนนะครับนั่นก็คือแอป UG Phone บริการ cloud phone นะครับ ที่ราคาถูกมากๆ โดย UG Phone จะเป็นเหมือนดังโทรศัพท์เครื่องที่ 2 ของเราที่เปิดได้ 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถโหลดได้จาก Google Play App Store หรือ Windows Store นะครับผม แต่ว่าใครที่ไม่สามารถโหลดได้สามารถใช้ผ่านเว็บก่อนได้เลยครับผม Starbucks รับเติมเกม Roblox game pass ตาม map ต่างๆ 5 นาทีก็ได้ของแล้ว หรือถ้าอยากจะเติม Robux ก็ยังมีเช่นเดียวกัน คุ้มค่าและรวดเร็วแน่นอน มีให้เลือกสรรกันหลาย map Anime Defender All Star Tower Defense Anime Vanguard Blox Fruits Baseball ก็ยังมี แวะไปดูกันก่อนได้ที่ Starbucks เลยนะครับ DC Shop รับบริการรับเติม Robux ราคาคุ้มค่า รับกด game pass ใน map ต่างๆ แถมบางทียังมีกิจกรรมแจกของให้ลูกเพจอีกด้วย แหมเป็นร้านที่ดีก็ต้อง DC Shop เลย
เรามีบันนี่ที่สามารถ stun ได้ เรามียูโนะที่สามารถแช่แข็งได้นะครับ ก็คิดว่าทีมตอนนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะขาด damage หนักๆนะครับ damage หนักๆ เรามีแค่ Sting Demon นะฮะ ไป drop ไหมมาดาระนะครับ drop ให้หน่อย <laughs> ขอร้องลาแต่พูดถึงแล้วนะครับทีมเราค่อนข้างที่จะประหยัดแร่มากเลยนะใช้ตังค์ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ส่วนค่าอัพนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ดูดิแต่ละตัวนะฮะ Sting Demon เราใช้เท่าไหร่เนี่ย Sting Demon ใช้ 300 ครับ S ก็ 370 บันนี่ 148 และยูโนอีก 296สุดยอดเดสเด้เอ๊ะเหมือน S จะตีแรงขึ้นหรือเปล่าทำไม damage S ขั้นแรกมัน 20,000 เลยล่ะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าครับ โอ้มาดาระไม่ drop อยู่ดี น่าเสียดายจริงๆ มาดาระไม่ drop ก็ไปล่าที่ไอตัวนี้ต่อเลยนะครับโซราฟิสมันคือเวจิโต้ป่ะโอ้เหมือน map จะเปลี่ยนด้วยนะครับเนี่ยอ๋อมีการ rework map นิดหน่อยใช่เลย นี่ผมลองอัพบันนี่นะครับ เดี๋ยวผมอัพใหม่ดูนะ ตอนนี้6ตี6,000นะครับ ผมลองอัพขึ้นไป ตอนนี้อัพได้ 2 ขั้น ตี47,000ไอ้เหี้ยโคตรแรง แรงจัดครับ เดี๋ยวต้องลองไปหาดูของอีโวก่อนเดี๋ยวก็เล่นใหม่ได้อีกแล้วนะครับ global time ของเวลาส่วนตัวน่าจะรีพอดีนะฮะ เดี๋ยวไปเล่นต่อในส่วนของมาดาระและเวจิโตตอนนี้ผมคาใจที่ของอีโวอยู่นะครับ ต้องใช้มินิมูนฮะ มินิมูน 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 มินิมูนอยู่ไหนวะ อยู่ในร้านอีสเตอร์หรือเปล่า ใช่จริง ๆ ด้วย ลืมเหลือแต้มเผื่อไว้ซื้อเลย 10,000 เลยล่ะ
เป็นโหมด อีสเตอร์ดูนะครับว่ามันจะไปรอดไหม
ไปผมก็จะทำการอัพตัวเรียงแบบนี้เลยนะครับ ก็ 1 2 3 4 ตามที่ผมเรียงไว้ในทีมเลย ตัวแรกก็สติงเดมอนไปก่อนนะฮะตามด้วย S บันนี่และค่อยยูโนะนะครับจะว่าไปก็ลืมทำ stat อีกแล้วฮะ เดี๋ยวรอดูจบตอนนี้ก่อนว่าจะเร็วขึ้นไหม ปกติผมใช้เวลาเล่นประมาณ 2 นาทีครึ่งขึ้นไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเร็วขึ้นหรือเปล่านะคือผมขี้เกียจทำให้มันเร็วนะฮะ เพราะว่ามันน่าจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ผมว่าประมาณ 2 นาทีกว่าๆนี่มันก็ฟาร์มได้แล้วแหละ ไม่จำเป็นต้องเร็วมากขนาดนั้นนะครับ รอดูว่าตอนนี้จะใช้เวลานานไหม ผมอยากเห็นยูโนะแกใช้ skill อะเดมาอัพ S ด้วยนะครับ โอ้ยนี่ไง freeze แล้วนะฮะบอสติด freeze เรียบร้อยนะครับ เห็นน้ำแข็งอยู่ตรงกลางนะ ก็จะแข็งไปสักแป๊บหนึ่งนะครับถ้าได้ duplicator ที่ยูโนะนี่น่าจะดีมากเลยนะเสียดายจังเราได้เป็น Capitalist มานะครับแต่ก็ดีกว่าไม่มีแหละเนาะแปลงร่างเรียบร้อยครับ โอ้โหคำรามฮะยูโนะ freeze ไหมลูก freeze อีกแล้วครับจะได้เลยนะ อยากปั้นวิ่งให้ยูโนะหน่อยนะฮะดูเหมือนว่าบันนี่เราจะตันบอสไม่น่าได้วะแต่บันนี่เราตีแรงพอสมควรนะครับแรงมากเลยแหละจริงๆเนี่ยส่วนสติงเดมอนก็หลบเก่งมากนะครับ <laughs> เนี่ยแปะโดนแปะ freeze อีกแล้วนะครับอัพบันนี่ไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ ทับหลังเราหายว่ะจริงๆถ้ามีนารูโตะมาช่วยยืนนี่ก็น่าจะเร็วขึ้นป่ะไม่รู้เหมือนกัน เรียบร้อยครับดูกันว่ากี่นาทีวิ่งไปจบบ้านเขาลูกเอสเบ้งเรียบร้อยครับผมกี่นาทีฮะอุ้ยได้ดาบด้วย2 นาทีครึ่งว่ะก็เท่าเดิมแหละเนาะอาจจะเร็วขึ้นนิดนึงแต่จริงๆประมาณนี้ผมก็พอใจแล้วครับคิดว่าต่อไปเนี่ยน่าจะต้องเป็นการเก็บอัพบันนี่นะครับผม
ผมเห็นอีทัจิมันอยู่หน้าตู้เลยครับ ซึ่งผมไม่รู้มันเก่งหรือเปล่า แต่ว่าผมเบียวนารูโตะก็เลยอยากได้เก็บมา
คือมันความชอบอะนะเอาแล้วเปิดตู้เดียวทำไมเนี่ยขอหน่อยนะครับ
ออกให้หน่อยออกให้หน่อย
ตุ่มจนตัวเต็มไปหมดแล้ว
เฮ้ยยังเป็นไรขอไปเพิ่มเวลบันดี้ก่อนนะครับ
Select Rare Select Epic แล้วก็ Legendary ไปให้มาลาย
รอบที่ 8 รอบที่ 9 รอบที่ 10 รอบที่ 11 มันออกยากขนาดนี้เลยวะรอบที่ 12 เฮ้ย เดี๋ยวนะ 1%ฮัลโหล รอบที่ 13 รอบที่ 14 Yes
ต้องกดถึง 14 รอบ 14 ไม่มีวันกบ 10 ศพไม่มีวัน อะไรเขาพูดอะไรวะ
เย้ในที่สุดเราก็ได้แล้วแล้วเราก็จะย่อยดิครับ
ตัวมันเก่งหรือเปล่าวะไปดูรีวิวไปเลยครับ Anime Rangers X ตัวแม่งโคตรกากเลย <laughs> มันก็พอเล่นได้แหละแต่ว่าแบบมันดูไม่เก่งเลยครับก็เลยกะว่าจะไม่ทำก่อนนะโอ้โหดรเมกาพัง 20,000 เลยเหรอคลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะปั้นอะไรแล้วนะครับก็น่าจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเราอีโวบันนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ duplicator มาที่บันนี่เรียบร้อยนะครับผมยังหาตัวที่แบบจะมาทำ 0.1 ให้ไม่ได้นะครับเพราะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมีโกโจกับอิทาจิที่น่าทำนะแต่ว่า เดี๋ยวมันก็ตก patch แล้วอ่ะผมรู้สึกนะความรู้สึกส่วนตัวนะครับว่าตัวประมาณนี้เดี๋ยวมันก็ตก patch อีกแล้วนะฮะผมก็เลยแบบยังไม่ปั้นดีกว่าถ้างั้นรอดูอัปเดตหน้าดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้ก็เน้นทำของนะฮะไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามไปเจอกันใหม่ฝากกดติดตามไปเจอกันด้วยนะครับต้องกดกระดิ่งด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเวลาคลิปลงจะได้แจ้งเตือนอะไร